ย้อนโพสต์ณวัฒน์ฟาดไม่ยั้งก่อนลาออกครัวคุณต๋อยลั่นคนที่ต้องการแค่อำนาจและเงินคือคนที่ทำลายชาติตัวจริง จากกรณีณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมกับขอให้เจ้าสัวซีพีหรือเซเว่นอีเลฟเว่นออกมาบริจาคเงิน 100 ล้านบาท ให้กับผมเพื่อนำมาช่วยประชาชนคนไทยเงินที่คุณร่ำรวยมาจากพวกเขาอยากให้ออกมาช่วยบริจาคให้คนที่เดือดร้อนคงไม่มากเกินไป ต่อมาณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดอีกครั้งผ่านทาง Facebook ประกาศว่าลาออกจากพิธีกรรายการครัวคุณต๋อย หลังดำเนินรายการมานานถึง 8 ปี โดยสาเหตุที่ทำให้ทางด้านณวัฒน์ยุติบทบาทนั้นมาจากเจ้าตัวโกรธที่มีผู้ใหญ่ในรายการ ส่งข้อความมาให้หยุดทำการพาดพิงถึงเจ้าสัวซีพีก่อนหน้านี้ทางด้านณวัฒน์ อิศรไกรศีลเคยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่า คนที่ไม่ยุติธรรมไม่สนไม่แคร์ต้องการเพียงแค่อำนาจและเงิน นี่คือคนที่ทำลายประเทศชาติตัวจริง ทั้งนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก